หางเยอะละ
ออกมาสวน
ช่วงนี้ไปเที่ยวได้ไหมครับ
ตามมาดูทุเรียนของพ่อ
ได้
ครับ
ไม่ได้ยากไม่ยาก
แต่ ดูต้นใหญ่นะครับ
ชวนไปกินเหล้า
ต้นนี้มี3ยอด
เที่ยวไปกินเหล้าไม่ได้ไปเลย
เลี้ยงโดยธรรมชาติ อ่ะเดี๋ยวจะเข้าไปใกล้ๆนะ อ่ะ อันนี้คือดูใบนะครับ เหมือนจะมีอะไรแต่ส่องกล้องแล้วมันไม่มีนะครับ ก็นี่เดินดูรอบๆเนาะ เดินรอบๆอ่ะ ต้นนี้โคนต้นมีหนึ่งต้นนะครับแล้วก็ มี3ยอด นะ ทำใบ2ชุดใบแล้วก็กักโศกเอาดอกได้ดอกปุ๊บดึงยอดต่อ เดินดูรอบๆเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ยอดมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ขยับเข้ามาดูข้างใน นะครับ ตัวนี้คือดอก นะครับ ครับ นี่ก็เหมือนกัน ครับไล่ดู นี่ที่เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะครับดูโคนต้นก่อนนะเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะครับผม พอดูที่โคนต้นนะครับโคนต้นดูดอก ครับ บอกให้พ่อถอยน้ำแล้วก่อนหน้านี้พ่อให้น้ำอยู่ที่25 นาทีเว้นวัน วันนี้สั่งหยุด ให้น้ำ10 นาทีเว้น1 วัน ครับเพราะอากาศร้อนอยู่ตอนนี้ ถูกฝนเหมือนกันกับเขานะครับแต่ว่า ดูดินแล้วความชื้นยังมีไม่มากนะ เดี๋ยวให้ดูทางซ้ายก่อนนะครับนะ ครับดูทางซ้าย ดูกิ่งแขนงทางซ้ายนะครับ ดอกเต็มหมดเลยดูกิ่งต้นตรงกลางนะครับ ออกซ้ายออกขวาออกซ้ายออกขวา ดูกิ่ง ต้นทางซ้าย มีดอกครบทุกกิ่งเลยนะครับ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าลักษณะอย่างนี้เนี่ยคือมันเป็นแบบธรรมชาติที่สวยหรูเลยนะครับ ก็ถือว่าดี ตอนนี้เวลาอยู่ 16 นาฬิกานะครับ บานเท่านี้ นะครับ บานประมาณนี้ ครับถ้าบานเยอะๆก็ น้ำเยอะตอนนี้ก็คือน้ำอยู่ระดับที่ พอดีเกินมานิดๆนะครับ อ่ะมาดูใบ อย่ามาลดร่องครับ หัวใจของการทำทุเรียนสูตรของผมนะครับที่จัดยาไม่พ่อกับแม่นะครับ ก็คือทำ2ชุดใบ2ชุดใบเสร็จปุ๊บ เราก็กักโศกทำดอกพอได้ดอกปุ๊บเราก็ดึงอีก1ชุดใบ นี่ครับ ก่อนดอกบานใบชุดนี้โผล่มานะครับก็จะมีบางใบที่ยังไม่แก่มากก็มีบางใบที่แก่ ก็ก่อนหน้านี้ก็คือพ่นชุดคุมใบคุมยอดไม่ให้มันออกเยอะนะครับให้มันค่อยๆออกมานะครับ ภาษาอีสานบอกว่าให้มันค่อยๆปริมานะครับ ไม่ใช่เหยียบเบรกบึดจนปิดยอดหรือว่าทำให้ยอดไหม้ไปนะครับ วิธีการปิดยอดผมไม่ให้ลูกค้าทำนะเพราะว่าผม ยังไงก็ต้องใบมาเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าผมชอบนะครับ ยิ่งต้นมีใบเยอะเท่าไหร่ ความสมบูรณ์ก็ยิ่งมีเยอะเท่านั้นเราก็จะเลี้ยงลูกได้มากที่สุดนะครับ ต้นนี้ปีที่แล้วได้87ลูกนะครับ ปีนี้ก็ กะเหมือนเดิมก็คือ80 ถึง 100นะครับ บนดูรอบๆเนาะจะได้เป็นความรู้ จะเป็นแนวทาง ครับ ก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ง่ายไม่ยาก ถ้าเรารู้หลักในการทำทุเรียนนะครับ ปีแรกๆที่ทำดอกก็คือใช้ปุ๋ย3ห่วง ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆก็จะ เห็น ก็ใส่17 3ตัวนะครับของ3ห่วง บวกเขาแก้ว ตอง5นะครับ แล้วก็มาฟื้นต้นด้วย933บวก17 3ตัวของ3ห่วงเหมือนเดิม ครับ ปีนี้ ลองทดสอบตัวใหม่ก็คือ เป็นนูโปคอป12 33 14 44แล้วก็มา88 14นะครับ ก็ชุดบำรุงดอกก็จะมีชุดบำรุงดอกแล้วก็ ชุดสะสมอาหาร แล้วก็ชุดคุมยอด แล้วก็ยาเพี้ยไฟยาอะไร ยาโรคลา นะครับ มีข้อหมดเลย นะครับ ก็ถ้า จะศึกษารายละเอียดมากๆกว่านี้ก็ค่อยทักเข้ามานะครับผม ถาวรยินดีให้คำแนะนำครับผม ก็คลิปนี้ก็รีวิวให้ดูเนาะ คนใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาผมสวัสดีครับ ตอนท้าย แม่ความรู้ให้นิดหนึ่งนะครับ เป็นสูตรของผมนะครับคือตอนนี้แม่ให้น้ำอยู่ที่25 นาทีนะครับวันเว้นวันเพราะว่ามันฝนตกก็เลยขึ้นน้ำมารับนะครับ แต่วันนี้ผมมาไล่ดูนะครับหลังจากที่เจอแดด2 วัน กำดูแล้วแข็ง ครับเนี่ยให้เรากำดูอย่างนี้แข็งเพราะช่วงนี้เป็นช่วงระยะที่หางแย้กำลังจะ ไหม้เผาไหม้นะครับเพราะนั้น ให้น้ำเยอะไม่ได้ถ้าน้ำเยอะปุ๊บร่วงแบบนี้เลยครับนี่ร่วง นะครับ เพราะฉะนั้น วันพรุ่งนี้จะเว้นน้ำไปนะครับไม่งั้นร่วงหมดเลยนะครับ ทีนี้ก็คือจะจัดชุดบำรุงหางแย้นะครับ หลักๆนะครับบำรุงหางแย้แล้วก็ให้พ่อพ่นทุกๆ3 วันนะครับ แต่คอยติดตามดูนะครับผมคลิปนี้ก็เอาคร่าวๆผมสวัสดีครับ